บ่ได้ไปสวนบ่ล่ะ
บ่ได้ไปแล้ว
มีหยังในสวนเจ้าเดี๋ยวนี้
ปลูกมันก็บ่ได้แล้วครับ
ปลูกมัน
พอดีว่าหมู่ก็เชียร์
หึหมู
หมู่แบบเพื่อนนี่
เพื่อน
เพื่อนเพิ่นเชียร์
หมูหมูเจ้า
เออ
เจ้า
โอ้เพิ่นเสีย
ลานเพิ่นเชียร์
อยู่ไส
อยู่ให้เพิ่นเลยแล้วบ่ได้ไปเลย อยู่ให้
แต่เพิ่นเชียร์บ่ได้เข้าเลย
ย่านบ่
ก็บ่ได้ญาติอะไร
เจ้า
เพิ่นเป็นหยังอะนะ
จักขุดโพน
โหยัด ตำรวจเสียมถึกฮับ
ฮะ
ดัดเสียมถึกฮับ
ล่ำเสียมถึงหำ เอ้า
ตายเลย
มีหยังดอก
บ่มีหยังว่ะขุดโพน
ขุดโพน
ขุดโพ้นน่ะล่ำเสียมถึกคิอันถึกหม่องสำคัญ
เจ้าเป็นแม่น
ล็อกล็อกเลยบ่บุญมี
นอกเลย
นอกเลยเชียร์เลยเออ
นอกเลย
โอ้เฮ็ดสวนนำกันนะ
เจ้าอยู่ใกล้กันนี่แหละ
ใกล้กัน
อืมบัดนี้บ่กล้าไปเลยบัดนี้ย่าน
เจ้า
มันเสียแต่ลนนะ
โอ้
ก็บ่ได้เฮิงตึเฮิงตึบนะ
เดือนนี้แหละ
อ๋อ
เดือนนี่แหละ เดือน
เลยยันหมูเอิ่นใช่เนาะ
เจ้า
ดูบ่ไปบัดนี้ บุญมีอ่ะพระเจ้ามายังหมดแหละ โอ้บ่ได้บ่ได้ไปหาหมอหาหยังเลยบ่เอ้ยกะ
หาบ่ทันเชียร์แต่พุ่นได้เลย
ไปก็มาทัน
เนี่ย
ระวังเลยเนาะ
พุดชามบาทละพุ่นแล้วก็เหนียวแตกออกแล้วก็ไปเลย
อ๋อ
หาหมอก็เพิ่นเอาบ่ได้
กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีปีใหม่ผ่านไป <laughs> ก็ยังบ่ได้ผ่านเนาะ ก็หาซีวิทย์สงกรานต์ไปพี่น้องเลยตอนนี้ก็ทางสบุญก็ได้ออกมาเวียกมางานคือเก่าคือเดิมเนาะ ทาง เอฟ ซี ว่า ตั้งใจว่าผีกับนางเอกออกมาถ่ายคลิปแล้วคนนะ เพราะว่าช่วงสงกรานต์ออกมาบ่ได้เพราะไปถ่ายทางใดก็คือฮู้ในพี่น้องเลย เจ้ากินเนาะสั่งสรรค์กันให้พี่น้องเลยสนุกเฮฮากัน มันกะสิไปแบบถ่าย คลิปกะเนี้ยให้พี่น้องเลยเนาะ
เฮ้
โดย วันนี้ทางศูนย์ก็ได้เข้ามาทาง หาน้องไม่ค่อยได้วะที่รถไถตามเขานะ
อ๋อพุ่นไปแล้วพุ่น
น้องเองก็
น้อง
บุญมี
บุญบุญมีเนาะน้องบุญมี
อ๋อน้องบุญมี โดย
เออ
ว่าคือว่า
เด้อสบายดีเด้อ
คือคนลายแท้เนาะ
เนาะเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้
อืม
เฮ้
คนลายแบบมันพิเศษแท้นี่ นั่นคือจอดพุ่นมาตรงนี้จอดนี่ยันมาลูกเต่าเล็กน้อย
ใช่ จอดใจ
จอดพุ่มพุ่นน่ะ
เออจะมาเออไปจอด
หน่อย ป้าสันลงไปเบิ่งก่อน อ๋อโธ่คนลายเป็นพิเศษดีๆปีใหม่เป็นฉลองกันบ่
เนาะ เด้อสบายดีเด้อ
<laughs> สบายดีแล้ว
เด้อบ่
<laughs> ทาง
น้ำมัน มี
พาปะลงไปเบิ่งก่อน
เพิ่นคือหลายแต่ว่ามีหยังเนาะ
อ่ะเนาะ ป้าสบายดีโดยป้าเป็นซูเปอร์แมนอันนี้เนาะ <laughs> อ่า พากันเฮ็ดหยังคือหลายแท้นี่
โอ้ย
โดย
คนมากินส้ม
กินส้ม
เจ้า
อืม
ส้มมากยมมากยังนี่แหละ
กินส้มหมูยุ่มคิดว่ามีนางานแต่งงานรองบ่เดี๋ยวมาคือหลายแท้ว่ะ
โอ้ ยเอางานแต่งเอางานดองมาที่ไหนเด้
โดยกาแต่งงานใหม่
เลยการแต่งงานใหม่เต้
เอาคืนหากันนะแต่งใหม่วะ
เจ้าเจ้าก็มกใจเลยนี่เลยแต่งงานใหม่เนาะ
เออกำลังกินส้ม
เจ้าเจ้า
โอ้ ป้าโต๊ะเนาะ
มาพยายามนี่เลย เจ้าเนี่ยพยายามนี่นะเอาบุญ
อ่า เดินเข้ามาบ่ได้ไปทางใดบ่เอ้ย
ไปใช่น่ะลูกก็เป็นอาบพาดไปทางใดพวกเอื่อยกบนะ
อืมโดย
นั่นแหละเพิ่น สั่ง
อ๋อเนาะป้าปล่อยเพิ่นกินส้มกินเมี่ยงก่อนเพื่อพี่น้องเลย อืม โอ้ ผู้บ่าวใหม่บ่นี่นะ บ่
ผมมาไม่ผมมาไม่เจ้าเจ้า
ผู้บ่าวใหม่ โอ้ คนเนาะ ซื้อยังก็ลืมเลย
นี่นะซื้อละเหรอ
โอ้ซื้อล่าเนาะ <laughs> โอ้โห
จะไปใช้ ลูกก็เป็นอาพาธแล้วอยู่เอ้ย
โดย
เอ้ยนะ
มานั่งพี่มานั่งพี่
นั่นน่ะมันนั่ง
ซื้อ ยังก็
ใช้ยาว
น้องไซยาบุญมีไปแล้วกี่เนาะ
ใช้บุญมีนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
บุญมี โอ
สาวบุญมี
้
นี่เห็นเลย
คน
บุญมี
เจ้า
บุญมีขับรถไถตามนั่นเฮ้ยพี่น้องมาพี่ลูกล่ะ
เจ้าเจ้า มาแม่
นี่นี่นี่ไม่นะเอ้ยกะ
มาแม่ลูก
โอ้โอ้สวัสดีลูกล่ะ ปีใหม่นี่ไปดินไซ
ปีใหม่บอกนะแม่เป็นถามมาปีใหม่
มารินตามบ้านนี่แหละ
ม่วนบ่
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่โอ้ใหญ่เป็นวาวเลยเนาะ เออศาสตร์กับโบเรานั่งโบวิดซับ
นั่นน่ะนะ
ยับเข้าหากัน
ยับเข้ามาหากันลูก
อ่าตัวนั่งอะซอยปันอ้อยอยู่กลางกอบาทนี่
เจ้า
<laughs> ว่าวันนี้ม่วนบ่หำ
ม่วน
ม่วน
เจ้า
สาวเราไม่ได้ไปทางไรเลยอยู่บ้าน
เจ้า
ปีใหม่ อ๋อ เป็นวัดเป็นนายเอกาเลย
เจ้า
ทั้งบ้านพี่ก็เป็นอยู่บ่
เป็นคือกัน
เป็นคือกันเนาะอืม น้อย เดี๋ยวเขามาจนบ่กล้าเขาคิดว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ในกาคือคนหลายแท้วะ
หลายสินะเลย
หลายไปนี่
กินสมลูกหลานกินสมมากินสม
อื
ลูกหลานไม่เท่ากัน
ม
ลูกหลานไม่เท่า
แบบกินขนมกินเมี่ยงมาเต้าโฮมกันเนาะ
เจ้า
กินหลายคนแซ่บ
เจ้าเจ้า
เย็นแน่ก่อนมัน
วันนี้ตลาดหมดเย็นผลมาเพิ่ม
ดีแล้วมีคนมาหลินนำ
เจ้า
มีคนหักเดียวคนมีคนสั่ง
เจ้า ขมือใช่แหละ
อืมว่าได้ไปสวนบ้างล่ะ
บ่ได้ไปแล้ว
มีหยังในสวนเจ้าเดี๋ยวนี้
ปลูกมันก็บ่ได้แล้วครับ
ปลูกมัน
พอดีว่าหมู่ก็เชีย
หื
หมู่เชีย
หมู
หลานเขาจะ
หมู่แบบเพื่อนนี่
เพื่อน
เพื่อนเพิ่นเชียร์
หมูหมูเจ้า
เด้อ
เจ้า
ลาน
โอ้เพิ่นเสีย
หลานเพิ่นเชียร์
อยู่ไส
อยู่ให้เพิ่นเลยแล้วบ่ได้ไปเลย อยู่ให้
แต่เพิ่นเชียร์บ่ได้เข้าเลย
ย่านบ่
ก็บ่ได้ญาติอะไร
เจ้า
เพิ่นเป็นหยังนะ
จักขุดโพน
โอ้ยยัด ตำรวจเสียมถึกฮับ
ฮะ
ดันเสียมถึกฮับ
ล่ำเสียมถึงหำ
เอ้า
โอ้
ตายเลย
บ่มีหยังดอก
บ่มีหยังว่ะขุดโพน
ขุดโคน
ขุดโพ้นน่ะล่ำเสียมถึกคิอันถึกหม่องสำคัญ
เจ้ายันแม่น
ห้าม
ล็อกล็อกเลยบ่บุญมี
นอกเลย
นอกเลยเชียร์เลยเออ
นอกเลย
โอ
นอก้ประเดี๋ยว
ชับ
หมู่ของเจ้านี่
นี่แหละนี่แหละเกิดปีเดียวกันแล้วนี่
โดย
เฮ็ดสวนน้ำกันนะ
เจ้าอยู่ใกล้กันนี่แหละ
ใกล้กัน
อืมบัดนี้บ่กล้าไปเลยบัดนี้ย่าน
เจ้า
มันเสียแต่ลนนะ
โอ้
ก็บ่ได้เฮิงเติบเฮิงเติบนะ
เจ้า
เดือนนี้แหละ
อ๋อ
เดือนนี้แหละ เดือน
เลยย่านหมู่เอิ้นใช่เนาะ
เจ้า
นึกบ่ไปบัดนี้ <laughs> บุญมีอ่ะพระเจ้ามายังเหรอแหละ โอ
บ่ฮู้คือ้ยาก
บ่ได้บ่ได้ไปหาหมอหาหยังเลยบ่เอ้ยกะ
หาบ่ทันเชียร์แต่พุ่นได้เลย
ไปก็มาทัน
เนี่ยนั่นเลยนะเนาะ
นอกบัดเดียว
เจ้า
ลง
เลย
อื
นำบัดเดียว
บัดเดียวเลย
ม
ก็คุดช้ำบาดละกุนแล้วก็เหนียวแตกออกแล้วก็ไปเลย
ระวังได้เนาะ อ่า
ไปหาหมอก็เพิ่นเอาบ่ได้
อืม
เพิ่นว่าเป็นหยังไปหาหมอวันนี้
อ่ะ
ว่าแล้วไปสิพีกันนิดนึงไป
อ่ะ
นิดนึงสาเบิ่งแล้วบ่แม่นหยัง
ไปเถอะจะ
ไปหมอเบิ่งทางตาบ่เห็นก็ว่าว่าอีกเรื่องนึง
เออไป
ไปหาหมอแบบในเฮาอันนี้ก็เพิ่นก็ว่าเรื่องนึง
เจ้า คำนี้พ่อแม่ก็ไม่ได้เห็นเนาะคำดึงน้อย ซ้ำนี่ไป
จักมันถือแห้งถือค่อยแล้วเนาะ
เจ้าผู้นั้นว่าว่านาบ่าวเฮ็ดชื่อๆนะว่านาบ่าวเฮ็ดนะนะ
ว่าไป
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นบ่น่ะหรือว่า
สามคน
อืม
ไปขุดเอายังเพิ่นบอกนะเพิ่งโพนนะนะเอ้ย
อ๋อบุญ
เพิ่ง
เอา
มีก็อยู่ร่วมกันบ่ตอนน่ะ
บ่
บุญมีก็ไปเมื่อนั้นแต่ไม่ได้อยู่ห่วมเพิ่นไปเฮ็ดชวนเพิ่น
เมื่อก่อน
โอ้มาก่อน
มาก่อนเพิ่นนี่นะ
อ๋อเดี๋ยวฮู้ข่าวว่าหมู่เสียนี่ตกใจบ่
เจ้า
ตกใจ
หายเลยเนาะ
เจ้า
เห็นกันกูมือเนาะ
เจ้า
ว่าแล้ว
ไปชอดรถน้ำกันเขามือ
อ่า
เพราะแม่นนั่นดอกน้อง ลูกของน้องแม่
ตั้งแต่หันก็บ่ได้ไปเลยสวนกับบาดนี่
เจ้า
โดย
ย่านคิดอีเหยืองได้เนาะ
แม่นมันเคยอยู่นำกันเนาะ
คิดอีกหนึ่งก็ โอ้ย เป็นตรงไหนก็เอื้อยบ่ได้เข้ามาแตะลนเรื่องชีวิต
ชีวิต
คู่
ชีวิตนี้ก็ทุกข์คือเก่าล่ะ
ถูกคือเก่าปีใหม่ก็ยังคือเก่าอยู่บ่
แห้งกลัวแห้งกลัวบุญน่ะน้ำตาตกนั่นนำลูกสาวผู้เป็นเปียนั่นแต่เฮงละใดขน่อย น้ำก็เชียอีกมาดิอ้าวน้ำก็ตาย
เอ้า
อ่ะ
คือหมวยเพิ่นมาเบิ่งให้
หายไพ่บ่จักเลยเนาะ
เอาสร้างในบ้านนี่บ่มีบ่
ก็
มีแล้วบ่
มี
ท่านไปหาเพิ่นก็บอกบ่ได้เงินนะครับ
มีแล้วมัน บ่ได้เงินนี่ได้เฮ็ดนำลูกนั่นน่ะ
พอดี ได้เงินเฮ็ดดินลูกดินชงการช่างเงินบ่หลาย
อืม ดินสงกรานต์โจะไว้ก่อนแล้วเอาเงินมาดินแปลงน้ำอาบพี่ได้ดีกว่า
เจ้า
เสียแต่ลงแต่ว่ามันมัน
เสียแต่โดนแล้ว
อันใดได้หรือว่า
แปลงแล้วแปลงน้ำมัน
ชอบเสื้อแป้ง
ช่องเทือแปลงเลยแต่จะเป็นอย่างเอ่ย
เออ
ฉะนั้นก็
น้ำน้ำสิเบิดไปจ้ะ
น้ำมันเพาะนั่นบ่
เพราะว่าช่วงเดือนนี้ได้มันแห้งเลย
น้ำมันบ่แห้ง
อันนั้นเสียงใดก็ดังอยู่ไดแต่บ่ขึ้น
น้ำเบิดนั่นน่ะ
บ่ซั่นก็อาจสิเป็นแบบคือของอันตัวโอริโอนะ
มันเป็นยังจ้ะ ฮะ
ยัน
อันที่ว่าอันนั้นมันหลุดอยู่ข้างล่างน่ะแม่น
อันอันมันมันมันรุด ต้องให้สร้างมาเบิ่ง
ยันแป๊บเพิ่น
อ๋อ
มันแตกเอง
อืม อืมไอ้
ยันนะอันยังพลอยบ่เพิ่นเอิ้นนะ
ปีกนกบ่มันสิเป็นปีกนกหรอกอยู่อยู่พื้นมันพุ่นน่ะ
แม่นแม่น
ยันแม่และ
เฮานี่บ่จักแต่เฮาต้องว่าให้อันแต่ว่าลายหันไฟเข้าดังอยู่แต่น้ำบ่ขึ้น
เสียงใด ดังอยู่ไหนแต่น้ำขึ้นยังบ่เงิด
อ๋อ
มันบ่ได้เป็นน้ำไหลเลยมันเป็นอยู่ที่พื้นอันตัว
ใครสิจ้างอ่ะ
อันนั้นมันโผล่ตัวไอ้
หายช่างเพิ่นมาแปลงแล้วได้ถือหนึ่งออกก็บ่หึงบัดนี้เพิ่นเอาอีกล่ะ
อื ม โอ้ย อ่ะเนาะกับมีเงินมีคำจะให้สร้างเพิ่นมาเบิ่งอีก
เจ้า
จ้าจ้า
เนาะภาษาน้อย
กำลังลำบากได้ กำลังลำบาก
ผู้นั้นว่าคือกับอันบุญมีเนาะ
เจ้า
อยากนอน
อืม
ใช่
ผู้น้อย
ผู้น้อยนอนกับเอื้อยผู้เปียกก็อยู่ในเตียงนั่นเด้เอื้อยผู้เปียกก็อยู่ในเตียง
อืม โดย ยังคือเก่าปีใหม่ปีเก่าก็คือเก่าเนาะ
เจ้า
ผ่านไปจักปีก็ยังคือเก่า
เจ้า
อ่า แล้วบุญมีเฮ็ดยังสามตัวเดียวนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ลิ้น
อยู่ซื่อๆ
โดย
ไม่แต่รอถ่ายยามหน้าปิดหน้าบัดนี้
เจ้า
รถไถคู่ใจตัวยังใช้ไล่อยู่บ่ ที่ตามรถสาวนะ
บ่ได้แล้ว
ตีนชอดเลยก็
ชอบ
ตีนซ้อ
อัน
เงินกับเพิ่นที่ให้ก็เช็ดเฮือนรถนั่นเด้
ตัวนี้บ่คันนี้บ่ คันนี้ได้แล้ว
เจ้า อันเด้เงินเพิ่นที่มาช่วยก็เฮ็ดเฮือนรถนั่นเด้ให้
เออ
โอ
เพิ่น
โอ้้ได้เฮ็ดเฮือนรถ
เฮ็ดเฮือนเลยบ่นี่
เจ้า เจ้า มีเฮือน
ไปบ่ได้บ่ตีนซอดบ่ตอนนี้นะ
ก็
โดย
เจ้า ตีนชอดนะ
เออ
ตอนแล้วมันบ่มีฮอดห้อยดอกตีนรถน่ะ
ชอบ
เนาะ
มันนั่นแล้วคือจะชุบเปอร์แมนปีนดินอยู่ค่ะ
เจ้า เจ้า
เขาสิพาป้าลุงไปเบิ่งอยู่แต่ว่าลูกหลานพ่อพี่น้องในบ้านเพิ่นบ่มักมักบ่มักใช้ส่งเนาะ
เจ้า
อืม ไว้
อยาก ไปเบิ่งรถไถบ่ต้องมาแล้ว
เพราะเดี๋ยวจังไปเบิ่งก็ได้เอ้ยเอ้ย
นั่นแล้วก็
เจ้า
ไปซั่นพอดีเฮากะทางเอื้อยเพิ่นเนาะหรือว่าเอื้อยฮักของเฮาแหละเคยซอยเจ้ามาเพิ่นให้ซื้อ
เลย
แนวอยู่แนวกินมาให้
เบิ่งเบิ่งก็ได้ชื่อชื่อเพิ่นเนาะเอ้ยผู้เคยมาช่อยน้อยบอก
อ่ะลองไล่เบิ่งดูจื้อไผแน่
พี่บี้เนาะแล้วก็พี่บี้แล้วก็ป้าเพชรเนาะแล้วก็เฮียใหญ่ใจดีเพิ่นก็น้อยจื่อเนาะ อ่ะแม่นบอก
อืม ซื้อหยังก็
ฮะ พี่บี้
เอ้ยบิ้ง
เอ้ยบิ้งเนาะ
ไอ้บิ้งกับไอ้บีเด้
แม่นเอ้ย
เอ้ยบี้
พี่บี
เออพี่บี
เนาะ
เด้ก็มีแม่น
พี่บีก็มี
เจ้าพี่บีก็มีเอ้ย
มี ทั้งทั้งบิ้ง
แม่น
บิ้งก็มี
ทั้งบี
แล้วก็เฮียใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
พ่อใหญ่ใจดี
เจ้า แล้วก็ อย่างพี่เพชรบอกไอเพชร
ไอไอเพชร
ไอเพชรเนาะขน้อยที่จือนะ
อ่า
เอ อสาธุขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายเด้อที่ช่วยนะนะ
เลย
ขอให้เพิ่นได้รับได้ได้เงินพันที่เงินหมื่นนอนตื่นได้ได้เงินแสนเบนมือมาได้แก้วไม่นี่สดโทษค่ะอย่ามาพานเพิ่นเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งขอให้เพิ่นสุขกายสบายใจเด้อสาธุ
อืม โดย โอ
อวยพ้รให้เพิ่นให้อยู่ดีมีแห้ง
ย ให้ ยังไม่ได้เอาเครื่องให้อวยพรก่อนเลย
<laughs> โยดีใจเนาะเพิ่นว่าที่มีชื่อเสียงที่มาช่วยนะนะพระเจ้า
เออ เลย ไปสาวบุญมีแบบหลับปะ ไป ซื้อหยังก็อัน
เจ้า
อันยาบ่มาเอาพี่มาไป
ยาไอ้มันยังก็
ไปแม่ย่า
ปัญญาว่ามันยังก็
อ่าก็ให้รถไถนะคะ
กันยาบ่ อืม มาพี่ฮะมาฟังพี่
โอ้แต่
เอาพี่มาตรงนี้มาแขวะเอาให้น้องก็ได้เพราะว่ามีอยู่สองเจ้าอ่ะ อ่ะ อันนี้แหละอันมาตรงนี้
หลับมาเมื่อยปะ
อ่ะละเอาไปไหว้อยู่สระก่อนได้อลูกเด้อ เดี๋ยวจะมาน้ำสาวไหม อ่ะเอาพี่ อุ้มได้ปะ ได้
อืม
อืม เอาไปก่อนเดี๋ยวจะมาเอาเดี๋ยวมันแตก
แอน
เออมามันมี
ทีน้ามันไม่มาเอา
เย่อุ้มดีนะทำเด้อ อ่ะ เลยกินบดไม่ต้มสามมื้อกับติดหนึ่งบาทนี่
อืม
อ่ะเห็นนึกน้อยลายขนมไปให้เพิ่นเพิ่มอีกก่อน
เออ
เดี๋ยวจ้องขนมพี่มีบ่ได้ชวนนะเราอ่ะ
ตั้งไหมลูกตั้งไหม ใจเลย
อืมไอ้ล่ะ
อืม
ให้แบ่งกับน้องกินเด้อ
โอ้ยจะถ่ายรูปเพิ่นโพ
นี่
หันเด้เนาะ
หือ
เอาผู้กระตึกมาผู้เป็นเปียนะนะ
อืมเพิ่นมาเอาเพิ่นมายากบ่
เจ้า
ยากกะบ่เป็นหยัง
เนี่ยเนาะ ยันว่าเพิ่นไปยะมายะ
แม่นยากเพิ่นไปยากมายาก
โอ้ยอ่องขึ้นอ่องลงแล้ว
โอ้อ่ะ เอา
ฉันเอาบทพาด
มีปลากระป๋อง บ่ได้แก้ไขเวลาหาอยู่หากินบ่ท่วงบ่ทัน แพ็คหนึ่ง
ทันแหละทีนี้ก็นะต้มขี้เล็กเลย
ลงขี้เด็ก
เจ้าต้มไว้
อืมมีแกงขี้เด็กบ่
เจ้ามาแรงที่ห้องขี้เล็กแรงวันนี้
อืม
แกงหน่อไม้
อมขี้เด็กใส่หยัง
อ้าว ใส่ปลาแดกเป็นนวดแล้วก็กิน
หมูก้อนหมูก้อนจะบุญซื้อ
อื ม
ขนม น้ำปลา น้ำมันมาทอดไข่
เจ้า
เนาะ
ขอบคุณ
นี่กะ
ขอบใจละลาย
นม สุกไปพี่น้องเอ้ยแต่พอได้มาให้ทั้งลูก ซักเครื่องให้ลูกเนาะ
สาธุ
นี่ได้ขาดบ่ได้เด้อได้น้อยกาเนาะ
เจ้าเจ้าแม่นขาดบ่ได้
รสดีหรือว่าเป็นนัวเนาะ
เจ้าเจ้า
นัว
ชูรส
ชูรส
เป็น
เออ เออลอง กินไว้ล่ะขนม กินบ่ ฮะ นะ ซื้อทางเอื้อยเพิ่นให้ เอามาให้เป็นของขวัญปีใหม่
แม่น
สาธุขอบคุณขอบใจหลาย
แต่ว่า ช่วงปีใหม่เฮามายันว่าคุณเจ้าดิ่นน้ำหรือว่าเปิดเพลงในหมู่บ้านเจ้ามักมวนเขาได้แบบว่าได้บอกทางเอื้อยเพิ่นว่าหลังปีใหม่เฮาจังไปเด้อว่า
ๆเพิ่น
เแหละหากระยามันนี่แหละ
แม่น
ขอ
บ้านนี้เขายังลิ้น
ขออุ้มชูทุกคนยากอะไร
โอ้ยอ่ายังบ่พอเท่านั้นเดี๋ยวจังอวยพรให้เพิ่นบัดเดียว
กำลัง เจ้า
ยังมีปัจจัยอีก <laughs> มองหมายแต่เอื้อยเฮาก็บ่ได้ซื้อเบิดแหละ เรื่องข้าวน้ำจำปาได้ใช่เอื้อยเบิดแล้วบ่
มันบ่เพียงพอมันบ่เพียง
เบิดแล้วบ่ตอนนี้นะ
ยังก็บ่หลายแล้ว
เออ ยังบ่หลายเลย
โอ้ยังมีอยู่แต่ว่า
เจ้า
มีกินอยู่เนาะ
กินอยู่แต่ว่าบ่หลาย
เจ้า
ขอนั่งเฮียงเลยเด้อ
คือว่า
เจ้า
อืม
ท่าน สิมัดก็พุ่นละยามเฮ็ดนาพุ่นละ
โอ
โอ้แต่ว่าช่วงนี้ยังมีกินอยู่
้ยังดีฮะ
มีกินอยู่
อืมยังดีช่วงเฮ็ดนา
ช่วงนี้ยังพอมีกินแต่ว่าช่วงมันสิเบิดช่วงหน้าพ้นเนาะ
ขอเฮา
จ้า
เจ้า
หน้าหน้าพ้น
แม่น
เจ้า
สำคัญที่สุดก็คือแม่นแน่อยู่ในกินให้ลูกให้เต้าเนาะ
เจ้า
ปลากระป๋องนี่แพ็คป๋องหนึ่งเท่าไหร่ในบ้าน
บางหนึ่งสาวพันบ่เดี๋ยวนี้สิบห้าบ่
อยู่บ้านเฮาน่ะสิบหก
ฮะ แน่ยันแม่นแล้วจ้ะ
ๆเนาะ
กว่าได้
สามแม่ครัวนี่
คันคันพูดชีวมันกว่าได้
ฮั่น แม่นอยู่พี่ต้องเช้าพุ่นแหละเบิ่ง
เออ
เช้าก็แล้วนะ
เฮาบ่ได้ชูชื่อเลยบ่ได้
แต่เฮาบ่ได้
บ่บ่มักหรือว่าบ่มีเงินซื้อ
บ่มีได้แล้วบ่ได้ชูชื่อเพิ่งซื้อบัด
บ่ชูชื่อชื่อคือว่าแล้วแต่ชื่ออะไรได้อื่น
จ้ะ
มันบ่ลวงบ่หลายเนาะ
กินธรรมชาติ
อืม
หากินพอได้หยวกคำขาวลงแกงขี้เหล็กหาหน่อหมกหน่อไม้เนาะว่าแกง
ธรรมชาติ เจ้า เจ้า เจ้า
น้อย อ่าสั่นมานี่กะมีเงินยังเดืออยู่ให้พี่น้องเอ้ยทั้งเอื้อยเพิ่น ฝากมาให้ทั้งครอบครัวของเอื้อยกาเนาะ จำนวนอยู่ยังเดืออีกยังเดือหกแสนให้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาให้ทั้งเอื้อยเด้อเอื้อยเด้อในใส่ในครอบครัวแหละที่ได้แต่เอื้อย ชื่อหยังเรียกว่า
กา
โอ้ยอ่ะ ใส่ครอบครัวหรือว่า ใส่ ของอยู่ของกินหรือว่าขาดเคินอีหยังเนาะจัดการเบิ่ง
ขาดเกินก็
อย่าขอเงินนะแม่ได้นี่ เห็นเงินบ่
ขาดเกินที่สุดก็คือ
โอ้บ่บ่ให้ตาหากเขาให้ตาหากแล้วเจ้าอย่าขอนะแม่เด้อ
แกงไข่ลูก
อืมเพิ่นนี่สิจ้องได้
อืม
ไปสิไปชื่อหยัง
ชื่อ
เออเอาไว้ไว้ชื่อขนมกินเด้อ เออเพิ่นจ้องอยู่เพิ่นเคยเด้
อืม
อ้าวสันบันนี้เครื่องของที่เฮาซื้อมาให้เจ้าไข่ซองแตะ
เจ้า
มีซองแก๊สแล้วก็ปลากระป๋องนี่แหละ เครื่องแล้วก็เงิน หกแสนเนาะ ก็เป็นของทางเอ้ยบิ้งกับไอ้เพชรหรือว่าเอ้ยฮักกับไอ้ฮักของเฮาเคยซอยเจ้าผ่านมาได้เด้อเอ้ยกาเด้อ
แม่น
โดยมีแต่ให้เจ้าฝากขอบคุญขอบคุณเพิ่นอวยพรให้เพิ่นแน่
เจ้าอ่ะ
น้ำมือขึ้นบักละ
ยังมือขึ้น อ่ะเอื้อยกากับบ่มี ยังและขออวยพรให้ทั้งเอื้อย
เอ้ยบิ้งกับไอ้เพชร
เอื้อยบิ้งไอเพชรเนาะที่มี
อยู่ทาง
เลย
น้ำใจศรัทธาช่วยเหลือเอื้อยกาที่ทุกข์ยากปากมองขอให้เพิ่นนี่
อเมริกา
จงมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง ขอให้นอนรับไอ้ได้พันเห็นเงินหมื่นนอนตื่นไอ้ได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก้วมินิสูตรโทษหายอย่ามาพานมันมาให้มาเบียดเด้อขอให้เพิ่นนี่มีสุขภาพเข้มแข็งขอให้เพิ่นนี่สุขกายสบายใจเด้อขอให้เพิ่นมีอายุมันยืนมันยืนต่อ เจ้าสาธุ
เนาะโดย
เอ่ยกาก็บ่มีหยังหลายขอขอบคุณขอบคุณน้ำหลายสาธุ
อืม
โอ้ได้แล้วเนาะ
เนาะ เนาะ
ดีใจบ่เอ้ย
ดีใจ ที่เพิ่นยังเวียนมาช่วยสาธุ
เพิ่นยังคิดเห็นในครอบครัวของเจ้าเนาะ
เจ้า เนาะยังคิด ก็น้อยก็ดีมก
อืม
บ่เห็นโดนเลย
ดีใจนำ
<laughs> คันว่าถ้าถ้าถ้าขึ้นมาอีกเฮ้
นึกว่าเพิ่นสิถิ่มสิปะนะเนาะ
โอ
มัน้มัน
นึกว่าเพิ่นสิถิ่มเพิ่นสิปะเฮา
ที่ไหน ที่ไหนพบกันมาชานี่บ่เออ
เออมีน้ำมีอยู่มีกินกับเพื่อเพิ่นกับขอบมดขอบใจหลายๆน้ำเพิ่นที่มีใจศรัทธาช่วยเหลือ
ว่ะ นี่
เอ้ย
หน่อยที่ลำบากอยู่นี่แล้ว เลี้ยงลูกอาภาพอยู่นี่นี่แล้วบ่ได้ไปใช้แล้วเลย
เบิ่งเอาแหละ
จาก
อืม
บาปมาเวียนเฮาเนาะก็เลือก
จาก
แม่น
บ่ไล่ไว้พี่น้องเอ้ยในเพิ่นได้เกิดมาอยู่นำเฮาได้
จาก จาก
ก็ดูแลเพิ่น
จาก
ดอกบุญมีเนาะ
จาก
อืม
นี่แหละนี่ผู้เป็นเสาหลักนี่
แม่นน้องบุญมี
จาก
น้องบุญมี เห็นได้มาตกใจอยู่บ่
บ่ได้ตกแล้วเดี๋ยว
บ่ได้ตกแล้วบ่ได้ย้านนะว่าว่าได้นะ
เดี๋ยวนี้บ่จก บ่ย้านแล้วเดี๋ยวนี้น้องบุญมีเนาะ
ตะกี้เพิ่นย่านตะกี้เพิ่นย่านนี่นี่เพิ่นบ่ตกอ่ะ
อืมตะกี้ได้เห็นสามาแล้วย้านบ่
เจ้า
ย้านยังหาบอกเหตุผลดู
ยานเพิ่นเอาไปเลี้ยง แทนเงิน ที่ว่า
อืม
รถชนรถใหญ่
โอ้ยันยันข่อยน่ะเจ้าเมื่ออยู่น้ำ
อืม
เออ
เจ้า
จนจุบอันว่าค่ารถแล้วจังให้มา
เออ้
โอ
เออ
เมื่อบ่สามเมื่อไถนาน้ำข่อย สิให้เราเข้ามากิน ไม่นา
อยู่ซอยเวียกพ่อแม่
เอ่อเพราะว่าในเฮือนสาวบ่มีคนไถนาเจ้าไถนาเป็นบ่
เออ
เป็น
เมื่อบ่เมื่อไถนาสิให้ดอกเขา
วันนี้ไล่ซอยเขาไป
บ่เมื่ออยากช่วย
เออ
อยากช่วยเวียกพ่อแม่
เออ
อาซอยเวียกพ่อแม่
ลองถามเราเบิ่งเนาะ อ่าโอเคเก็บไว้ซะเอ้ยเงินนี่แหละน้ำบ่ไรก็ให้เพิ่นมาเบิ่งเอาเงินจำนวนนี้เด้อเอ้ยเด้อ เออสำคัญแนะน้ำในนี่
เนาะ
บ่มีน้ำมีในใส่มันก็ ถามว่ามันก็ ขาดบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อืม เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายาม ก็เอื้อยเพิ่นก็ฝากมาตั้งแต่สงกรานต์พุ่นแหละก่อนสิสงกรานต์แต่ว่าเฮา
งาน
มาแต่ฮู้อยู่แล้วว่ามาในหมู่บ้านนี่เพิ่นคนมักม่วนยันว่าถ่ายคลิปบ่ได้เนาะเพราะว่าเปิดเพลงเสียงเพลง ก็เลยมาตอนนี้ให้ <laughs> ก็บ่ปากบ่เว้าให้หล่ะหน่อย
ขอบใจได้ไหม
ขอบใจเป็นบ่
ขอบใจสิ
กินบ่ขนมนี่
ยกมือแล้วขอบใจ
แก้ล้นแก้เพิ่นกินล้น
แกะแม่น่ะ
กินบ่ นี่เอานุ่มอันนาเอานี่ไปให้เอื้อยกินเด้อเอานุ่มเอาขนมไปชูเอื้อยกินเด้อ
กิน เอื่อยก็ฉันบ่บ่เจฉันเอื้อยก็ฉันบ่ป้อนบ่ได้
กินบ่เจ้า
ขอบใจ
ไม่เอาวะ
มี
ผมว่าเอาแล้วจะเอาแล้วเนาะ เนอลองหูเลย
มันมีนี่สิ
อืม
นั่นแน่
แม่น แต่นี่บ่บ่มักแต่ผมมีแล้วนี่ผมยาวนี่
ผมยาวเลยเนาะ
โยตัดแต่เพิ่นบอกเพิ่นแล้วเนาะ
ไปตัดผมนี่เท่าไหร่ครับ
จ้าปะ
สิบห้า
สิบห้าพัน
เอ อ สิบห้าพัน
จ้า
ไปตัดอยู่ไสตัดห้านอยู่หั่นบ่
อืม
กับสาวเอาเงินให้สิไปตัดบ่
ตัดกับเฮ็ดโลน
ฮะ
บ่ได้ให้โหลดโย
บ่บ่ได้
<laughs> บ่ได้ให้เฮ็ดโลนแต่ว่าตัดให้มัน
ว่าสิเห็นโลด
จ้า
ตัดแบบว่า
เออ
ตัดให้มันงามเพิ่นบอกลูกเอ้ยมาหาหน้าให้มันเกลี้ยง
ช่วงวัยรุ่นน่ะช่วงตั้งนะ เออ
หมอเจ้าสิตัดไว้แล้วก็ตัดแต่ว่าให้มัน
เพิ่นบอก เออไผสิตัดโลน
นี่เอาช่วงเสื้อเสื้อเลงนี่ก็ได้นี่ช่วงเปิดช่วงนี่เห็นบ่นี่
ให้มัน
อะ
ปะ
ลองทรงนั่น
ลงทรงอ่ะ
แม่น
บอกคนน่ะเอาลงทรง เอาปวกกัดก็ไล่บอกเพิ่น
เอาพวกตัดก็ได้
ไปว่าไปตัดว่าจะเอาเงินให้อันนี้เงินของเอื้อยเองก่อนนี่เด้อ
จ้าโอ้
เออ
นั่นนั่นของส่วนแม่ของเจ้า
จ้า ขอบใจนะลูกเอ้ยขอบบุญขอบคุณนะ
อืม อ่า อันนี้ชวนอ้ายไปตัดน้ำพรมเด้อสิให้สามสิบเด้อ อ่าของอ้ายตัวนั้นน่ะบ่เกี่ยวตัวน่ะเอาบักหล่ะ
ของอาย
ขอบใจหลายๆ
โดย อันนี้
งอกจะฟังเลยหรอว่าขอบใจครับ
อันนี้ไปตัดไอ้เกี้ยงกล้วยเนาะ
แม่น
เพราะว่า ถ้ามาทางนี้ก็สิเวะเขามาเยี่ยมมายามเด้อกาเด้อ
เจ้า
แต่เฮากะสิกลับก่อนบัดนี้ ไปลายหม่องลายบอน
เจ้า
เนาะโดย อ่าแซ่บบ่ แซ่บ ผู้จักอยู่บ่ซื้อหยัง
สบุญ
บ่ได้ค่ะ
เออ
นะโอ้จักแล้ว
จำบ่ได้นะ
จำได้แต่สาวบุญไปตัดผมเด้อไป
เออ
แต่ก็น้อยก็ยังจำไม่ได้เนาะ
ตัดผมกับน้องเด้อ ตัดผมทรงรอๆเด้อ
จ้ะ
ผู้สาวเห็นผู้สาวจังเอ้ยบ่าวนี่รอแท้บ่
แม่น
น่าจะ
มีอยู่บ่ผู้สาวมักในบ้านนี่ บ่มี
บ่มี
เลยป้าฉันเอ้ยเอ้ยเฮากะสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้
เลย
เจ้าขอมกขอบใจละลายเด
เด้ อ
เลย้
อขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อเลย ขึ้นรถมาให้ค่ามาไปให้ของแล้วมันให้อยู่ดีมีแห้งให้มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อให้มีอายุมั่นยืนบัดนี้ขอบบุญขอบคุณนำบุญละลายจ้า
สาธุเนาะ
โอ้ ยอ่ะบัดนี้เอากลับก่อนอ่ะอ่ะขอมักระเบิดนี่เด้อเอ้ยเด้อ
ไป <laughs>
โดย โดยป้า เก็บไว้ไปชูลูกชูเต้ากินบาดนี้เนาะ คลิปนี้กะสีประมาณนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญกะทางเอื้อยเพิ่นได้ฝากเงินมาเนาะจากใดกะขอขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยบินกับไอเพชรละลายเด้อ
มันมัดเลยพอถ่ายหมด มาในเอิกนอนเดือนตะไทย ตรงอะไรตะไทย
ก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเอื้อยเด้
จ้าถูก
อเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ขามโฆษณาเนาะคลิปนี้ไปแล้วสบายดี
เนาะ
โอ้ย